สวัสดีครับครูแนนนะครับคลิปนี้ครูแนนจะมาสอนเต้นลีลาศนะครับในจังหวะ Jive นะครับซึ่งจังหวะ Jive เป็นจังหวะหนึ่งในประเภท ลาตินนะครับของการเต้นลีลาศนะครับโอเคเรามาเริ่มจาก basic ง่ายๆของการเต้นนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้ในการเต้นในจังหวะ Jive กันก่อนนะครับเริ่มจากการนะครับยืนนะครับแล้วจะยืนน้ำหนักเท้าตอนนี้น้ำหนักเท้าทั้งสองข้างเท่ากันหลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับวางเท้านะครับข้างขวาของเรานะครับแตะปลายเท้าไว้หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับถอยหลังนะครับเท้าข้างขวาไปด้านหลัง น้ำหนักลงไปที่สะโพก ให้ลงถึงสะโพกนะสำคัญมากนะครับต้องลงถึงสะโพกนะครับอย่าลงไปแค่ขาแบบนี้นะแต่ให้ลงถึงสะโพกเลย หลังจากนั้นนะครับให้เราถ่ายน้ำหนักนะครับมาลงน้ำหนักไปที่สะโพกด้านซ้าย แล้วก็ยกเท้าข้างขวามาแตะ คราวนี้เราจะวางเท้านะครับให้ลักษณะเป็นแบบนี้เราจะไม่ให้เข่าของเราเปิดแบบนี้นะครับแต่เราจะปิดเข่านะครับแบบนี้หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับถ่ายน้ำหนักนะครับจากด้านซ้ายมาที่ด้านขวาแต่ยังปลายเท้าอยู่นะขยับนิดเดียวหลังจากนั้นขยับอีกครั้งหนึ่งให้น้ำหนักตัวมาอยู่ที่ด้านขวาแล้วลงบนน้ำหนักไปที่สะโพกเต็มเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราวางเท้าข้างซ้ายแตะนะครับเหมือนเดิมนะให้ปิดเข่าไม่เปิดออกนะหลังจากนั้นนะครับให้เราถ่ายน้ำหนักขยับมาแล้วก็ถ่ายน้ำหนักไปที่ด้าน ซ้ายโอเคคราวนี้นะครับเวลาที่เต้นจะนับยังไงนะครับผมจะนับช้าๆนะไปมาพร้อมกัน3 4 1 2 3 4 5 6แค่นี้ก่อนนะครับ เอาใหม่นะ 1 2 3 4 5 6คราวนี้เวลาที่เราเต้นเร็วขึ้นน้ำหนักนะครับน้ำหนักเท้าแล้วก็สะโพกจะทำงานอย่างสัมพันธ์กันและจะเกิดการสวิงลองดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6คราวนี้ดูแขนนะครับ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6แล้วลองเต้นกับจังหวะที่ผมกำลังเปิดคออยู่นี่นะโอเคนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6โอเคนะครับลองฝึกตามดูนะครับแบบนี้นะช้าๆนะครับไปเรื่อยๆพร้อมๆกันฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ